วุฒิศักดิ์คลินิก เพราะความสวยรอไม่ได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ E-news by daradaily นะคะ กับกุ๊กไก่พรนพรัตน์หานสุจิน สาวสวยประจำรายการนั่นเองนะคะ <laughs> ไม่นับซีแนมไม่นับพี่นุ่นค่ะ <laughs> นับตัวเองคนเดียว <laughs> คุณผู้ชมทักทายกุ๊กไก่ได้เลยนะคะ ก็สามารถส่ง SMS เข้ามาได้ค่ะที่ 4221839นั่นเองนะคะ อย่าทักทายกันค่ะ อยากจะบอกว่าโอ้วันเสาร์อาทิตย์วันพักผ่อนเนี่ยไปไหนทำอะไรก็ส่งเข้ามาบอกละกันนะคะ แต่แน่นอนค่ะว่าเห็นกุ๊กไก่แบบนี้รับหน้าที่คนเดียวแบบนี้นะคะ กับการอัปเดตค่ะ 5 อันดับภาพยนตร์ทำเงินนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ในบ้านเราค่ะ รวมไปถึงนะคะ 5 อันดับข่าวฮอตฮอตประจำสัปดาห์นี้ และก็รวมไปถึงค่ะ 5 อันดับเพลงนั่นเองนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าเราจะนำชาร์ตของฝั่งไหนมาฝากกันค่ะถ้างั้นตอนนี้เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวภาพยนตร์ค่ะคุณผู้ชมค่ะอุ้ยมีหนังเขาเยอะมาก หลายเรื่องมากๆเลยนะคะ หนุ่มคนนั้นก็ชวนกุ๊กไก่ไปดูเรื่องนี้ หนุ่มคนนี้ก็ดูชวนกุ๊กไก่ไปดูเรื่องนั้น แต่ว่าหนุ่มคนที่กุ๊กไก่อยากจะไปดูมากที่สุดนะคะ เขาเนี่ยไม่สามารถออกมาได้ค่ะเขาเป็นคนดังนะ <laughs> ก็เลยต้องแบบไม่เป็นไรกุ๊กไก่ก็ไปดูกับของเพื่อนได้จ้ะไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสนะคะ
Top 5 5 อันดับหนังทำเงิน
เรามาอัปเดต 5 อันดับกันดีกว่า เริ่มต้นที่อันดับที่ 5 เองค่ะ อันดับที่ 5 นะคะ เป็นของภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ สามก๊กเทพเจ้ากวนอูค่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะอย่างที่บอกกันไว้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตามมากๆเลยนะคะ ใครที่เป็นแฟนๆของหนังสืออยู่แล้วก็เชื่อเลยว่าอ่านแล้วก็รู้สึกว่าอู้ตายแล้วอ่ะ
ข้านับถือเจ้า
อยากจะมีคนที่ฉลาดฉลาดแบบนี้ แบบเล่าปี่แบบกวนอูแบบโจโฉ
เจ้าเป็นคนกล้า แต่หากใครรู้ว่า
มาอยู่กับเราเหลือเกินจะได้ช่วยวางแผนในการใช้ชีวิตต่างๆมากมายนะคะ
ข้ายอมให้เจ้ากลับไปหาเล่าปี ชื่อของเจ้าก็จะถูกลบเลือน
แต่ว่าสำหรับตอนนี้ค่ะที่เขานำมาเสนอนะคะ
ไม่เหลือไว้ให้ลูกหลานนับถือ
เป็นตอนที่มีชื่อว่าฝ่า 5 ด่าน 6 ขุนพลนั่นเองค่ะ ก็จะรวบรวมนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นการที่มีฉากนะคะเป็น เรื่องราวที่มีฉากแอคชั่นสุดอลังการงานสร้างมากๆ
ข้าฝ่าด่านขุนพลทั้งหกก็เพื่อช่วยเจ้า
ใครนะคะที่อยากจะเข้าไปดูค่ะเรื่องนี้นิ้วกันรับประกันได้เลยนะคะ
ความกล้าหาญของกวนอูเป็นที่ร่ำลือ
นอกจากคุณจะได้เห็นกลเม็ดเด็ดพรายต่างๆในการวางแผนการสู้ศึกแล้ว
ถ้ากวนอูอยากกลับไปจ๊กก๊กใครจะหยุดเขาได้
ฉากแอคชั่นก็ห้ามพลาดค่ะร่วมด้วยนักแสดงต่างๆมากมายนะคะดอนนี่เยนค่ะรับบทเป็นกวนอูนะคะแล้วก็ยังมีเจียงเหวินนั่นเองนะคะรับบทเป็นโจโฉค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะกวาดรายได้เพิ่มไปอีกนะคะ 1.8 ล้านบาทค่ะรวมทั้งสิ้น 8.6 ล้านบาทนั่นเองนะคะ มาต่อที่อันดับที่ 4 ค่ะ อันดับที่ 4 เป็นภาพยนตร์เข้าใหม่นะคะ กับเรื่องนี้ค่ะ Honor เหี้ยมบริสุทธิ์ค่ะ เป็นเรื่องที่กุ๊กไก่ดูแล้วแบบเห็นตัวอย่างภาพยนตร์แล้วบอกกับตัวเองว่าฉันจะต้องดูเรื่องนี้ เพราะว่านักแสดงนำเนี่ยน่ารักมากๆ เป็นเด็กสาวน้อยที่ให้ความรู้สึกเหมือนแบบดาโกต้า คือน่ารักผมสีบรอนซ์แต่เรื่องนี้ชื่อเขาบอกเลยนะคะว่าเหี้ยมบริสุทธิ์ค่ะ เป็นภาพยนตร์ที่ทางค่ายหนังโคลัมเบียพิกเจอร์นะคะ ภูมิใจเสนอค่ะ เป็นแนวแอคชั่นอาชญากรรมนั่นเองนะคะนำแสดงโดยหนึ่งสาวคนนี้ค่ะทุกคนบอกว่าน่ารัก เธอชื่อจริงๆนะคะ นั่นก็คือเซียนซ่าโรแนนนะคะ เด็กสาววัย 16 ปีค่ะ และได้รับการนะคะเข้าชิง Academy Awards นะคะจาก Atonement นั่นเองค่ะ ร่วมด้วยเอริกบาน่านะคะ เคทแบลนเชตค่ะ ดาราสาวสวยดีกรีเจ้าของรางวัลออสการ์นะคะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของสาวน้อยที่มีชื่อว่าฮันนาฮันนานี่นะคะอยู่ในป่ากับพ่อของเขามาตลอดเลย ใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ถูกฝึกฝนค่ะ ให้รู้จักการต่อสู้ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นทั้งนี่ อะไรอะ <laughs> หมัดมวยหรือว่าการใช้มีดการใช้ดาบการใช้ทุกอย่างเนี่ยรู้หมดเลยนะคะ จนวันหนึ่งค่ะ เธอบอกกับพ่อของเธอว่าเธอพร้อมแล้วที่จะออกไปข้างนอกแล้วนั่นเองนะคะ พ่อของเธอค่ะ ก็ในเมื่อเธอพร้อมก็ปล่อยให้เธอออกไป เพื่อที่จะไปทำภารกิจหนึ่งภารกิจนั่นเองนะคะ แต่แน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ย จะมาแบบโอ๊ยออกไปสังหารมันไม่ใช่ มีค่ะเป็นขบวนการเองนะคะ นั่นคือที่รับบทนะคะ โดยเคทแบลงเชนนี่แหละ ที่เขาไม่อยากให้นะคะฮันน่ามีชีวิตอยู่ค่ะรวมถึงพ่อของเขาด้วยเองนะคะ กับอีริกนั่นเองนะคะ ต้องไปติดตามกันค่ะกับภาพยนตร์เรื่องนี้ฮันน่าจะต้องทำอะไรต่อไป และสิ่งที่ฮันน่าเนี่ยโดนฝึกมามันจะแบบเก๋ขนาดไหน เก๋มากไปดูกันได้เลยนะคะ ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะกวาดรายได้ไปได้ถึง 2.7 ล้านบาทนั่นเองนะคะ เด็กอะไรก็ไม่รู้หน้าตาน่ารักน่ารักหักคอคนเรายังไม่โกรธเลยอะ <laughs> จริงๆอ่ะมาต่อที่อันดับที่ 3 กันดีกว่านะคะ ก็ครองอันดับนี้นะคะ แล้วก็อยู่ในชาร์ตของเรามาถึง 4 สัปดาห์แล้วนั่นเองค่ะ กับ Transformers Dark of the Moon อย่างที่บอกกันไว้นะคะว่าเป็นภาคที่ 3 แล้ว แล้วก็ยังอยู่ในชาร์ตของเรามาตลอดเลยนะคะ เกาะติด1ใน 5 อันดับสำหรับภาพยนตร์ทำเงินกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เรื่องนี้ฟอร์มยักษ์มากค่ะ ต้องมาติดตามต่อไปนะคะ ว่าจะอยู่ได้อีกกี่สัปดาห์ด้วยกัน ส่วนใครนะคะที่ยังไม่ได้ดูนะคะ แนะนำเลยค่ะว่าให้ไปดู แต่ ก็อย่าลืมนะ
You may lose your faith in us,
ไปเท้าความหน่อยภาค 1 ภาค
but never in yourselves.
2 หน่อยละกันนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะกวาด รายได้ไปอีก
From here,
นะคะ 7 ล้านบาทค่ะเรียกได้ว่ารายได้ถล่มทลายมากๆ
the fight will be your own.
ทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ285 ล้านบาทจ้า โอ้ตายแล้วเราเชิดค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเราจะมารายงานในอันดับที่ 2 ค่ะ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเราเองนะคะ ภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะกับพุ่มพวงค่ะ
เมื่อสุริยนต์ย มสนธยา
หนึ่งภาพยนตร์ไทยนะคะที่อยากจะให้คนไทยทุกคนเลยนะคะที่มีหัวใจ รักเสียงเพลงไปดูกันค่ะ เรื่องนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวที่เราจะได้รู้จักนะคะกับแม่ผึ้งตั้งแต่จุดเริ่มต้นเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยได้ดูกันมาบ้างแล้วในรูปแบบของละครที่เขามีหลายเวอร์ชั่นมากๆแต่ว่าในครั้งนี้นะคะการทำเป็นภาพยนตร์ค่ะได้น้องเปาวลีนะคะพรพิมลค่ะและพี่ป๋อณัฐวุฒิสกิจใจนะคะกำกับโดยคุณบัณฑิตทองดีค่ะมาถ่ายทอดอารมณ์ถ้าเกิดใครได้เห็นน้องเปาจะรู้สึกเหมือนกันทุกคนเลยว่าน้องเปาถอดแบบแม่ผึ้งเลยตัวน้องเปาเองนะคะก็บอกเลยค่ะว่าตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่ซีเรียสแล้วก็เครียดมากๆกับการที่ต้องนำเสนอแล้วก็ถ่ายทอดความรู้สึกนะคะของแม่ผึ้งนั่นเองนะคะไปให้กำลังใจไปดูกันได้เลยนะคะอยากให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นหนึ่งภาพยนตร์ให้กำลังใจตัวคุณแล้วก็คนรอบข้าง หนึ่งต้องบอกว่าหนึ่งสาวที่อ่านหนังสือไม่ออก เขียนหนังสือไม่ได้แต่สามารถร้องเพลงให้คนทั่วโลกแบบตรึงตราในหัวใจได้ไปดูกันค่ะภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะสัปดาห์นี้ค่ะกวาดรายได้ไปได้ถึงนะคะ 18.5 ล้านบาทค่ะครองอันดับที่2กันไปนะคะสำหรับพุ่มพวงกันเองค่ะ อันดับที่1ค่ะได้แก่ Harry Potter and the Deathly Hallows Part 2ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ Harry Potter กับเครื่องรางยมทูตภาค2เองนะคะก็ไปดูมาเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมค่ะ ไปดู 7.1 ก่อนนะเพราะถ้าเกิดเข้าไปดูแล้วเดี๋ยวจะเหมือนกุ๊กไก่ อะไรอ่ะ เพื่อนก็แบบดูไปก่อน อะไรอ่ะ งงตลอดเวลาค่ะแต่ว่าเรื่องนี้นะคะตอนจบน่ารักมากๆขอให้ดูกันนะคะคุณจะได้เห็นมิตรภาพของเพื่อนซี3คนนี้อย่างแน่นอนเลยนะคะเฮอร์ไมโอนี่ค่ะรอนแล้วก็แฮร์รี่พอตเตอร์เองค่ะไปดูกันได้เลยนะคะแล้วก็ความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกนะคะสัปดาห์นี้นะคะก็กวาดรายได้เพิ่มไปอีกค่ะ35 ล้านบาทนะคะรวมทั้งสิ้นค่ะ164 ล้านบาทจ้า
We can end this. I say we jump now! How you looked him in the eye, a man who trusted you, and killed him. I never wanted any of you to die for me.
นี่คือ 5 อันดับนะคะกับภาพยนตร์ค่ะทำเงินในรอบสัปดาห์นี้เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันดีกว่าค่ะ5ข่าวสุดแซ่บจะมีเรื่องอะไรกันบ้างมาติดตามค่ะ
ขอขอบคุณ วุฒิศักดิ์คลินิก